บทที่ 112 ซูเราะห์ อัลอิคลาส หรือความบริสุทธิ์ไร้มลทิน เป็นซูเราะห์มักกียะห์ อยู่ในภาคที่ 30 มีจำนวนทั้งสิ้น 1 ตอน 4 โองการ บทนี้ได้ชื่อว่า อิคลาส หมายถึงการยืนยันตนเองว่าบริสุทธิ์จากการแปดเปื้อนมลทินใดๆทั้งมวล นี่เป็นบทที่สำคัญบทหนึ่งที่กล่าวถึงเอกภาพของอัลลอฮ์ว่าพระองค์ทรงเอกะ พระองค์ไม่ทรงพึ่งผู้ใด แต่ทุกสิ่งต้องพึ่งพระองค์ พระองค์ไม่ประสูติ คือไม่ทรงมีโอรส และไม่ทรงมีธิดา ไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ จะในด้านคุณลักษณะต่างๆก็ตาม พระองค์ไม่ทรงมีหุ้นส่วน ไม่มีผู้ใดบริหารกิจการของพระองค์ได้ จึงกล่าวได้ว่า นี่เป็นบทสั้นที่สุดที่ขจัดการกล่าวร้ายหรือมลทินใดๆ เกี่ยวกับความบริสุทธิ์ในเอกภาพของอัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل هو الله أحد الله الصمد.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ความจริงนั้น พระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งของทั้งมวล
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
พระองค์ไม่ประสูติ และไม่ทรงถูกประสูติ และในสากลจักรวาลนี้ ไม่มีอันใดเสมอเหมือนพระองค์